Oh my god Oh my god Atomic Oh yeah <laughs> ในที่สุดฉันก็ได้มันมาแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้มันตัวกากนะผมฮินามินะไม่ใช่ฮะนี่ ได้ตัวนี้มาเลยนะผม zid นะครับผมใช่ไหม C อ่าไม่ใช่ C ดิ Z I D zid ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นตัวละคร Secret สำหรับอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ฮาโลวีนนะเป็นตัวละคร Secret นะผมสำหรับไอตัวนี้ก็คือวิธีการหาคือเราต้องลงอีเวนต์ให้ครบ ห้าสิบ wave นะครับผมแล้วมันก็จะสุ่ม drop นะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันเขียนว่า Secret S E C R E T นะครับผมตอนนี้เราก็เก็บคิวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคิวของมันก็ต้องเก็บคิวเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ห้าพัน คิวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็เก็บคิวมาได้แล้วเออประมาณ สองหมื่น กว่าคิวนะโอเคเราจะไป evo ให้ดูเลยนะครับผมนะมา อ่าไหนละที่ evo นะเดี๋ยวก่อนที่จะ evo เราก็เหมือนเดิมครับมารี stat ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะรี stat อะไรเราก็มาดูค่า stat มันก่อนนะครับว่าเวลร้อยมันเท่าไหร่นะครับมา เวลร้อยของตัว zid นี่ก็คือ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ด นะครับผม cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ หกจุดเจ็ด แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด นะครับผม stat ก็อ่า stat ของตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่วะ B B บวกแล้วก็ B บวกนะครับผมมาเราจะมารี stat แล้วก็ไป evo กันนะครับว่า damage มันจะถึงแสนหรือเปล่านะเออแบบเวลร้อยแบบ <laughs> เวลร้อยแบบขั้นหนึ่งถึงแสนเลยก็โหดเกินไปนะเออมา มาตอนนี้ stat ก็อ่า B B บวก B บวกนะครับผมห้า สาม แล้วก็สี่นะมากดรีกันนะครับว่ามันจะได้ A บทหรือเปล่านะโป๊ะก็ให้โอ้โหแม่ง damage ได้เป็น B บวก เอออ่ะไม่เป็นไรมาเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ evo แล้วมันจะโหดหรือเปล่านะครับผมตัวนี้นะ ไป evo ไปเลยตุ้ม evolution เอาลืมซื้อของอีกแล้วโอ้ย เฮ้ยทำไมเราเราชอบลืมซื้อของวะนะเออไม่เป็นไรมา ไปซื้อกับนามิแป๊บเดียวรีบวิ่งเลยทอมเออโอเคแล้วผมลืมบอกไปนะครับไอ้ skin ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็น skin ของกัตนะครับผมไหมเท่ปะ ใส่กับทอมไหมโคตรเท่แม่งทอมแบบว่าดูแบบมีราศีขึ้นมาทันทีเลยไหม โอเคมาเรามาซื้อดาบของมันก่อนเลยนี่ดาบของ zid นะโดยที่การไอเออเดี๋ยวลืมบอกไปนะครับคนดูไอตัวที่ไอตัวนี้คือเราต้องซื้อดาบอันนี้นะครับ เอาซื้อสองอันเอาชิปหายแล้วโอ้เออไม่เป็นไรเผื่อได้อีกตัวหนึ่งนะ <laughs> ว่าจะกดให้ดูเฉยแม่งซื้อสองอันเลยเออไม่เป็นไรแบบซื้อเผื่อแล้วเพราะว่าผมเป็นคนดวงดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดอยากดวงดีเหมือนผมก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ว่า Atomic นะครับผมรับรองได้แน่นอนนะครับผมเชื่อแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผมนะเชื่อไหมถ้าเชื่อได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าทำตามผมบอกกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็พิมพ์คำว่า Atomic นะครับผมในใต้คอมเมนต์นะโอเคมาเราจะมา evo กันเลยนะครับผมแม่งกูก็ไปซื้อมาสองอันเลย <laughs> ไปซื้อมาสองอันนะครับผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ได้แล้วโอเค ถ้าเรา evo มันก็จะบวกเปอร์เซ็นต์อ่าบวกอะไรเนี่ย attack มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็บวก I am Atomic นะครับผมเป็น skill ที่แบบว่าน่าจะคุ้นหูกันดีนะ แต่มันไม่คุ้นหูผมนะ เพราะว่าผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะ แต่เคยเห็นดูผ่านๆอยู่ในเฟซนะครับผมโอเคกดเลย อืมอีโวปุ๊บแบบมีเนตรวงแหวนเลยดูดิดูตามันดิอืมเป็นเนตรวงแหวนเลยนะครับผมนี่แล้วก็ได้อ่าเศษอันนี้มานะผมโอเคเราก็มาดู stat กันนะว่า จะได้ S สักอันหรือเปล่านะ เบลโอเคครับอุ้ยสวยเลย เป็นไง ตอน reroll อ่ะอะไรวะทีเนตครั้งแรกคือแบบว่า stat ข้างบนคือเป็น B ใช่ไหม B หรือ B ลบวะเอ้ย B หรือ B บวกวะจำไม่ได้พอ Evo ปุ๊บเป็น S เลยครับผมแล้วก็อ่า cooldown ในการโจมตีกับระยะเป็น A บวกสองอันเลย โคตรแจ่มนะครับผมมามาดู stat มันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ stat ของมัน damage ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด cooldown ในการโจมตี หกจุดห้า แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง หรือว่ารู้สึกว่า cooldown ในการโจมตีจะเท่าเดิมนะแล้วก็ระยะเพิ่มมาหนึ่งกว่ามั้งช่างมันแล้วกันโอเคสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูเลยนะครับผมก่อนอื่นก็เอาตัวชิกะนี่ออกก่อนนะ <laughs> มาเดี๋ยวก่อนที่จะไปรีวิวเดี๋ยวดูนี่ก่อนนะว่าแมสติกมันคอสมันคอสเพย์มันจะเป็นยังไงนะ นี่โคตรเท่แม่งแต่หัวหัวทอมมันใหญ่เกินไปไหม <laughs> แม่งหัวมันใหญ่เกินไปแล้วเท่ปะ ถือว่าเท่เลยนะโคตรแจ่มเลยนะครับผมโอเคเราจะไปรีวิวให้ดูกันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะ let's go โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในด่านของ Magic Town นะครับผมโดยด่านนี้ก็มีครบเครื่องเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์ตัวฮิวตัวมีธงมีธาตุอะไรนะครับผมก็ด่านมันสวยด้วยแหละก็เลือกที่จะรีวิวด่านนี้นะครับผมมาเราจะมารีวิวไอตัว Atomic กันแล้วกันนะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไรยังไงนะมันเรียก zid ไม่รู้มันชื่อ zid เหมือนในเกมหรือเปล่านะแต่เรียก Atomic นี่แหละคุ้นหูดีนะครับผมโอเค มารีวิวกันเลยนะผมไอตาล นะพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะโอเคครับตอนอ่าขั้นวางของมันก็คือใช้เงินทั้งหมด สองพันสามร้อย นะครับผมโบลก็ให้แล้วการโจมตีของมันก็เป็นโจมตีแบบ two damage นะครับผมนะน่าจะเป็นตัวที่สองหรือเปล่านะตัวแรกก็เป็นอุซบนะครับผมส่วนตัวที่สองก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ Sid Shadow Blade นะครับผมไม่มีคำว่า Blade นะ Shadow เฉยๆนะแล้วก็เป็นธาตุมืดนะโอเค damage เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับผม cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ หกจุดห้า แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง นะครับผมโอเคอัพขั้นต่อไปอัปเกรดหนึ่งนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมกดไปเลยนี่แน่ อ่ะพูดมาน้ำลายคาคอนะ <laughs> โอเคกดไปแล้วครับผม damage ของมันก็อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่สิบหกอ่า cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ หก แล้วก็อ่าระยะอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ นะครับผมโอเคขั้นที่สองนะครับผมกดอัพไปเลยใช้เงินอยู่ที่ ห้าพัน นะครับผมโบลก็ให้นะครับผม damage อยู่ที่ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย เอ้ย หกหมื่นแปดพัน เอ้ย หกหมื่น เอ้ยอะไรวะ หกหมื่นแปดร้อยสี่สิบ เอ้ย หกหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมอ่า cooldown ในการโจมตีโอ้โหเร็วมากเลยเนี่ย ห้าจุดห้า นะแล้วก็ระยะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยนี่แค่อัปเกรดสองนะครับผมนะแล้วก็ทีตูแล้วก็ตีเป็น true damage ด้วย เฮ้ยมันตีไม่เข้าวะอ๋อมีเกาะนี่เองโอเคโอเคเดี๋ยวรอดูมันตีก่อนนะ ฟุบฟับฟับฟับฮิตเดียวหรือเปล่าน่าจะฮิตเดียวนะผมโอเคขั้นต่อไปเป็นอัปเกรดสามนะครับผมแล้วก็จะมี skill ใหม่เป็นอ่า Shadow อะไรเนี่ยสตุกติกสตะเออเลยสตุกสติกอะไรก็ไม่รู้นะเป็นอ่า Shadow อะไรนะครับผมโอเคใช้เงินอัพอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะผมกดอัพไปเลยโบรก็ให้นะ damage อยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับผมโอ้โหจะถึงแสนแล้วแต่ว่า cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า แล้วก็ระยะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะโอ้ยระยะมันน้อยจังวะ ดูดูดูอืมโคตรเท่ซ่าสีม่วงซะด้วยสมกับเป็นธาตุมืดดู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  ซุ่มโอ้ยเท่ปะเท่ปะเท่เออใครว่าเท่ก็แล้วแต่แต่ผมว่ามันเท่อยู่นะ โอเคมาอัปเกรดขั้นต่อไปเลยเป็นอัปเกรดขั้นที่สี่นะครับผมใช้เงิน เก้าพัน บาทนะครับกดอัพไปเลย damage อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมแล้วก็ cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นะครับผมแล้วก็คูอ่าระยะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด นะครับผมระยะมันน้อยเนาะว่าไหม อุ้ยแต่แรงอยู่นะดูดิ สุดยอดไปเลยเฮ้ยตัวหลุดไหมเนี่ย หลุดปะโอเคไม่หลุดหรอกเรามี unique เอ่อ saber อยู่นะครับผมโอเคเรามารีวิวกันต่อเลยนะครับผมสำหรับตัว zid Shadow นะครับผมนะเพราะว่า Evo แล้วมันเลยแบบมีคำว่า Shadow นะครับผมนะแล้วก็อัปเกรดห้านะใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมกดอัพไปเลยนะครับผมเน่ อัพมาแล้วนะครับผม damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ แล้วก็ระยะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า นะอืมก็ ไม่ได้แย่นะ damage ก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะ ดูดิ แวกแงกแวกแวกเสียงตัวฮิวเนี่ยมันน่ารำคาญจริงๆเนี่ยปุ้ม โอเคแล้วก็มาถึงขั้นที่แบบผมรอคอยมานานแล้วนะผมเป็นอัปเกรดขั้นที่หกนะครับเห็นไหมเห็นอะไรไหมเนี่ย บวก I am Atomic นะใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมาดูกันเลยนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหน I am Atomic นะโบรเขาให้ เย็นเค Full เอ โอ อี ด้วย <laughs> มันพูดว่า I am Atomic ด้วยว่ะเดี๋ยวดูดิ แม่งโคตรเท่ <laughs> ได้ยินป่ะ I am Atomic แล้วอยู่ห่างๆได้ยินป่ะโอ้เราไม่ต้องซูมเข้าไปใกล้เราก็ได้ยินนะ แม่งเท่ว่ะ นะ แล้วแบบ Full เอ โอ อี ด้วยดูดิ ดูนะดูมัน Full เอ โอ อี นะทั้งวงเลย Atomic ตั้ม โคตรสุดวัด damage อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะครับผมแล้ว cooldown ในการโจมตีโอ้โหถือว่าเยอะเลยนะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ระยะอยู่ที่ สามสิบสองจุดสาม นะครับผมโอ้โหแต่มันก็ถามว่า cooldown เท่านี้ถือว่าคุ้มไหมผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่ามันก็ตีเป็น Full เอ โอ อี เนาะมันก็คล้ายๆกัดแหละเนาะ โอเคเรามาดูอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะผมเป็นอัปเกรดเจ็ดนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับผมกดอัพไปเลยโป้งก็ให้นะ damage อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับผม <coughs> แล้วก็ <laughs> แล้วก็ cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ สิบจุดสอง ระยะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า นะครับผมโอเคอัปเกรดขั้นที่แปดนะครับผมเป็นอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมกดอัพไปเลยโอเคตัวนี้ก็สามารถอัพได้ทั้งหมดแปดขั้นนะครับผมก็เป็น level max ของมันแล้วนะครับผม damage สูงสุดของมันอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน แล้วก็ cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ เก้าจุดสอง ระยะในการโจมตีอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหก นะครับผมโอ้โห I am Atomic แบบได้ยินแล้วแบบมันรู้สึกถึงพลังเลยพอดูว่าปะ ได้จุดได้รู้สึกถึงพลังปะ I am Atomic โอ้ระเบิดแบบโกโก้คันแล้วเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันจะวางได้กี่ตัวนะ สามโอเค วางได้สามตัวนะครับผมนะ โอเค แล้วก็ตัวนี้มันจะใช้เงินอัพประมาณเท่าไหร่เราก็จะมาดูกันเลยนะครับผมตอนนี้เงินของผมก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับผมเราจะกดอัพรัวๆเลยนะครับผมว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น จะเหลือเท่าไหร่นะ โอเค กดอัพรัวๆใช้เงินอัพประมาณอ่าหนึ่งแสนนะผมเพราะว่าตอนแรกผมอยู่มีเงินอยู่ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับผมตอนนี้เหลือห้าหมื่นนะครับผมใช้เงินประมาณหนึ่งแสนนะครับผมเป็นไง Atomic รัวๆเลยไหมล่ะ I am Atomic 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 แม่งรัวๆเลย Atomic Double แล้วตอนนี้เงินอัพพอไหมวะเนี่ย โอเคไม่พอนะโอเคไม่เป็นไรเฮ้ยเหลือเหลืออีกแค่ โอเคมัน เหลืออีกแค่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับผมมาดูกันนะครับว่า Atomic สามรอบติดมันจะเท่ขนาดไหนนะครับผม แต่เงินอัพไม่พอว่ะตอนนี้รอมันเด้งก่อนนะครับ <laughs> เฮ้ยเงินรีบเด้งดิจะ Atomic รัวๆแล้วมามาดูกันว่า Atomic รัวๆสามตัวมันจะเป็นยังไงนะ Atomic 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 โอ้โหอลังการงานสร้าง ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัว True Damage นะครับผมมันไม่สามารถ buff ได้นะผมไม่ว่าจะเป็น buff เวทหรือ buff กายภาพนะมันมันไม่สามารถ buff ได้นะครับคนดู มันเป็นตัวที่แบบว่า True Damage นะเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าผมคิดว่ามันต้องมีแบบตัว buff buff True Damage แน่นอนถ้าผมคิดว่านะ นะมันต้องมีแบบตัว buff True Damage แน่นอนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับตัว I am Atomic ของเรานะผมหรือว่าตัว zid นะครับผมนะถ้าเกิดใครอยากได้ตัว zid เหมือนผมนะครับก็ให้กดติดตามกดไลค์และก็ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้แค่กดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่า I am Atomic แน่นอนครับคุณได้แน่นอนครับไอตัวนี้แน่นอนนะถ้าคุณเชื่อถ้าคุณมีความเชื่อด้วยครับผมคุณต้องมีความศรัทธาเนี่ยคิดคิดว่ามันจะต้องได้มันก็ต้องได้นะผมคุณต้องทำตามที่ผมบอกนะครับกดไลค์กดติดตาม <laughs> เออกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ว่า I am Atomic คุณได้แน่นอนตัวรับ Secret สำหรับอัปเดตฮาโลวีนอีเวนต์นี้นะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับจุกุ